นี่
นี่คือ
นี่คือรายการ
คือรายการ ค
คอหอสอตอ
ห ส ต
เย้ topic ที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่อง
ความรัก
ความรัก
รักความรักเจ้าค่ะ ก็มาไม่ทันตาม
เออเออเออ
ไปกันเลย
เพลงไหนตรงกับชีวิตรักของเรามากที่สุดลืมไปลืมไปของพี่เป็นใหญ่
อ๋อ กับพี่ปูจ๋า
ลืมไปว่าทุกวัน
มาทุกวันเพลงเนี้ยที่ฉันให้ให้กับความรักครั้งนี้ของฉันนะไม่ได้หมายถึงเขาแต่ฉันหมายถึงตัวเองเว้ยว่าแบบตอนที่ฉันรัก
อืม
เออ
ฉันมีความรักไปอะไรเงี้ยแต่ฉันกลับลืมว่าจริงๆคนที่ควรรักมากที่สุดคือตัวเอง
รักเขา
ใช
อะไรเงี้ยเออลืมตัวเองไป
่
อกหักครั้งไหนที่จำไม่ลืมเอาจริงทุกคนต้องคิดว่าเป็นคนคนล่าสุดที่เพิ่งเลิกมาใช่ปะ
เออ
แต่ไม่ใช่ว่ะมันเป็นอีกคนนึงที่อาจีนนิยามเขาว่าเป็นคนที่ทำให้จีนอะรู้จักกับคำว่ารักครั้งแรก
อืม อุ๊ย
อืม
แบบทำให้รู้จักว่ารักอันเนี้ยคือคือความรักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นอะไม่ได้คบกับเขานะแต่ว่าเหมือนแบบเป็นช่วงที่คุยกันอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อ่า
ก็คือคุยกันเริ่มลึกเข้าไปเรื่อยๆที่มันแบบสามารถ
อ่า
next step ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันตัดจบที่แบบเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมแต่เขาอะเป็นคนมาจีบเราเองเป็นคนขอร้องเพื่อนเรา
อืม
อ้าว
ว่าแบบขอคุยกับเราได้ไหมแบบช่วยหน่อยแบบทุกหนทางแล้วเราอะก็ใจอ่อนแล้วก็ยอมคุยด้วยแล้วพอเราคุยจนติดกับเขาอะแบบเราติดเขาไปแล้วอย่างเงี้ยอยู่ดีๆบอกกูไม่พร้อม
เออชอบที่แบบเอาตัวเองอะคือเราไม่ใช่เป็นคนตั้งต้นของของของตัวแปรความรักเนี้ยแต่แบบ
เออ เออ
จริง
ชอบเอาตัวเองเข้ามาให้เราพอเราอยากมีเขาอ้าวอีดอกออก
เออ
จริงพอติดแล้วก็ทิ้งกูไป
เออ
เออ
ตอนนี้คือแฟนคลับส้มจีนนี่ถล่มมาแล้ว
เออ
ไอ้ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันคือใครวะ
ตามหาวาร์ปและไอ้ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ไอ้หนุ่มหน้าจืดคนนั้น
มีวิธีเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ toxic ยังไง ไม่มีวิธีที่แบบชัดเจนขนาดนั้นอะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวพอถึงเวลามันก็ออกมาเองคือหนูรู้สึกว่าตอนที่เรายังอยู่ในความสัมพันธ์อะ
อืม
เราจะยังรู้สึกแบบยังไม่อยากออกไปจากตรงนี้เลยรู้ว่ามันไม่ดีแต่ว่า
อืม
มันอีกใจหนึ่งเราก็ผูกพันกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบยังยังไม่อยากจะทิ้งความสัมพันธ์แบบนี้ไปไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอคนที่ดี
ใช่เออ จะเจออะไร
อ่า
กว่านี้ไหมหรือว่าแย่กว่านี้หรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าพอมันถึงเวลาจริงๆอ่ะมันก็จะออกมาเองเหมือนมันเป็นเวลาของของมันมากกว่าหนูรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
อืม
แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราต้องใจเย็นกับตัวเองมากๆเว้ยแบบ
อืม
อืม
คือบางคนอาจจะชอบแบบว่าพอเราเลิกกับใครแล้วเรารู้สึกว่าเฮียอยากคืนดีว่ะอยากอยากแบบไปง้อว่ะอะไรเงี้ยแต่แบบว่า
อืม
มันอีกความรู้สึกหนึ่งคือแบบเราต้องใจเย็นกับสิ่งที่เราตัดสินมากๆเว้ยเพราะฉันรู้สึกว่าถ้าเราใจเย็นอะอนาคตมันก็อาจจะเจออะไรมาเออ
เออจริเฮ้ยอันนี้จริงมากเพราะว่าปัจจุบันปุ้มก็เป็นแบบนี้
ควรใจเย็นนะเพราะว่าเพื่อน
เออ
ใช่
กินอาหารหมาเยอะแล้ว
อ่ะถูก
จริงถูกกำลังจะบอกว่า
ควรจะใจเย็นนะ
กลับมาดูเทปนี้ด้วยนะคะ
เออคือควรใจเย็นนะ การกระทำแบบไหนที่เป็น red red อะไรอ่ะ
Red flag
red flag สำหรับคุณแย่ละ
ไม่
red flag คือ
คือ
ไม่
อะไร
อะไร
เอา red flag คือแบบไม่เอาเลย
ไม่เอา
red flag คือ
ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลย
ธงแดงอ่ะ
เส้นแบบแดงเลยอะห้าม
แบบ เป็นข้อห้าม
ถ้าเป็นตอนนี้เลยนะผู้หญิงผู้หญิงสักคือธรรมดาแล้วนะคือเฉยเฉยกับผู้หญิงสักละเป็นคุยกันได้แต่ถ้าผู้
อืม
อืม
หญิงที่สูบบุหรี่มวนบุหรี่หรือสารเสพติดไม่ไม่
ไฟฟ้า
อืม
ไม่ไม่เอาเลยแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะจะไม่ไม่ติดละ
อืม
ใช่ติดแค่เรื่องสารเสพติด
แต่แอลกอฮอล์ได้ไหม
แอลกอฮอล์ได้เพราะว่าไปด้วยกัน
เพราะว่า
ชอบ
ได้ไปด้วยกันได้
แอลกอฮอล์ชอบ
คือแอลกอฮอล์ไม่ติดใช่ใช่
อ่าแล้วพี่จีนะถ้าอยากรู้เหมือนกัน red flag ของแต่ละคน
สารเสพติดไม่เอาเลยเหมือนกันคือไม่ชอบผู้ชายแบบเสลออะ
อุ๊ย
ของปื้มคือไม่ชอบคนโกหก
อ่า
เหมือนกันเหมือนกันเออเหมือนกันไม่ชอบคนโกหกเหมือนกันไม่
เหมือนกันเหมือนกันฉันด้วย
แบบโกหกคือ
ไม่
เอาเลย
ไม่ได้เลย
เอาเลย
ใช่
กับนอกใจ
เออเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับฉันคือ
เหมือนกัน
คนที่แบบไม่ใจเขาใจเราอะแบบทำแบบไม่นึกถึงใจเราแบบมึงทำได้กูทำไม่ได้อะไรเงี้ยกูทำได้มึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือฉันไม่ชอบฉันรู้สึกเศร้าไว้เหี้ย
เออ
อยู่ยังไงกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อ
ตอนแรก
เอ้ยแต่เคยอยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เอ
<laughs>
ฉันอะ
อ
ฉันอะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกเว้ยแบบเราคุยกันแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตด้วยกันแบบ
เออ
อ่า
ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีชื่อเรียกอะอีความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะมันมี
เออ
อืม
อาจจะมีข้อดีสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันยังไม่อยากมีใครยังไม่อยากจะถูกตามาสว่ามีเจ้าของแล้วหรือมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติคนเราอะรู้สึกว่าอยากจะมีแฟนคือเราก็ไม่มีสิทธิ์พูดว่าเรามีแฟนนะหรือเราคุยกับใครหรือเราคบกับใครอะไรเงี้ย
อืม อืม ถามว่าคนที่เขารับได้มีไหมมันมีเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเราอ่ะจะรู้สึกสบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะสามารถมาผูกมัดได้เลยหรือว่าไม่มีอะไร
เออ เออจะอยู่
confirm หรือการันตีว่า
ใช่
เขาคือคนของเราเขาคือแฟนเราอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราคิดว่าเขาเป็นคนของเราเนี่ยเราอาจจะคิดไปเองฝ่ายเดียวก็ได้แบบอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดก็ได้อาจจะแบบก็ไม่ได้ขอเป็นแฟนนี่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันนี่อะไรเงี้ยเออ
อืม จริงเออ เออ ก็ทำอะไรก็ได้แต่อันเนี้ยคือ not all นะคือแบบบางคนเขาอาจจะมีความสุขกับความสัมพันธ์แบบนี้
อืม
เออใช
เออแต่แต่แค่พวกเราไม่ได้
่
อืมแล้วมันถอยออกมายากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นความผูกพันแล้วอ่ะ
ชอบอืม ใช่ ใช่เออ
จำเป็นต้องเปิดตัวแฟนลงโซเชียลไหม
อุ้ย
คือมันอยู่ที่เราอะตกลงกันไหมแต่ถ้าถ้าตอบในตัวจีนนะจีนคือตกลงแล้วว่าเราอะจะไม่ได้ลงเพราะว่ามันกระทบกับงานซึ่งก่อนหน้านี้งานจีนอะมันไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าแบบเออเรามีแฟนนะอะไรเงี้ยซึ่งฝั่งเขาก็เหมือนกันแต่ว่าตอนพักหลังอะคือเราก็ไม่ไม่ได้ปิดแหละคือมันจริงๆมันก็ไม่ได้ปิดไว้เหมือนในชีวิตประจำวันอะเราก็ใช้ชีวิตด้วยกันปกติแบบทุกคนเห็นได้เดินผ่านไปผ่านมาใครเห็นอะได้แต่แค่เราอะไม่ค่อยได้ลงโซเชียลไม่ค่อยได้โพสต์รูปถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเราก็เคยเจอเขาแล้วคือทุกอย่างอะมันมันชัดเจนกับชีวิตจริงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโซเชียลก็ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าอยากลงเราก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้น
อืม อืม อืม
อืม
ที่แบบว่าห้ามเด็ดขาดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันจริงๆ
ไม่
ใช
นะแบบ
่
แบบบางคนไม่อยากลงเพราะว่าไม่อยากอวดเพราะว่ากลัวคน
อืม
ใช่กลัวคนอื่นเห็น
สองสามสี่จะเห็นอะไรเงี้ย
Long distance relationship มีผลต่อคุณยังไงบ้าง
อุ้ย
ผลยังไงบ้างก็มีผลกับความคิดถึงมากๆเลย
โอ้
โอ้ยอันนี้คืออ้อนแฟนเลย
ย
แต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ว่าแบบจะเบื่อ
เออ
อืม
จะอะไรอย่าง
เออ
ไม่
นี้ใช่ไหม
ไม่นะแต่ว่าแบบมันมีผลแค่ว่าแบบเวลาที่เราอยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเจอยากอ่ะแล้วมันก็
เออ
อืมนอย
แบบ เออมันนอยแค่นั้นแต่ว่าแบบเรื่องนอกใจหรือว่าความเบื่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับปื้มไม่มีนะเราคุยกันตลอดทุก
เออ
อืม
วัน
แสดงว่า
ก็โอเคนะ
อืม
ปลื้มกับแฟนต้องแบบซื่อสัตย์ต่อกัน
เชื่อใจกัน
ใช่มันต้อง
มากๆ
คือมัน
จริง
เชื่อใจต่อกันมาก
เออใช่ความสัมพันธ์แบบเนี้ยแม่งคือต้องใช้ความเชื่อใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
ๆเชื่อ
่
ใช่
แบบอย่างจีนใช่ป่ะกับแฟนคนเก่าอ่ะก็คืออยู่ห่างกันแบบสี่ร้อยกิโลเมตรอะมึง
อืม โอ้
คืออยู่คนละจังหวัดแล้วช่วงเวลาที่เขาแบบใช้ชีวิตแบบตอนเรียนมัธยมนะคบกับคนนี้ตั้งแต่เรียนมัธยมใช่ป่ะเขาอ่ะจะไม่สามารถเล่นโทรศัพท์ได้เลยเว้ยเพราะว่า
อืม
อืม
เขาเก็บโทรศัพท์ทั้งวัน
อ่า
แล้วเราคุยกับเขาได้แค่ตอนแบบสองทุ่มถึงสามทุ่มอ่ะแล้วสามทุ่มคือเก็บโทรศัพท์อ่ะ
อืม เชื่อใจเขา
ใช่เชื่อใจเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกูโดนทำลายความเชื่อใจแบบไม่เหลือชิ้นดี
เห็นปะฉันแค่รู้สึกว่าความรักแม่งเบ็ดแบบเราต้องซื่อสัตย์
ใช
อืม
จริงๆแล้วเชื่อใจ่กันนะเพราะสุดท้ายแม่งระยะทางต่อให้ใกล้ให้ไกลถ้ามันไม่ซื่อสัตย์หรือแบบมันก็ทำได้อยู่ดีอะ
อืม จริง
คือความซื่อสัตย์มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีเว้ยมัน
จริง
ใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่นิสัยหรือว่ามันไม่ใช่แบบคุณสมบัติอะไรที่มันจะต้อง
เออ
เออ
มีเพิ่มขึ้นมามันควรจะมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะ
มันควรเป็นพื้นฐานของคน
มันควรจะเป็นปกติเรื่อง
เออ
เออ
ปกติ
คือต่อให้นอนอยู่ด้วยกันก็นอกใจกันได้
เออจริง
จริง
เหมือนมึงใช่ปะ
คุณเชื่อในรักแท้ไหม ไม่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 ได้ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบ
ไม่มีอยู่จริง
เออไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าแบบเราต้องเชื่อว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไปอะคือแค่คิดถึงปัจจุบันอย่างเดียวว่าเราก็ไปกับเขาอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่อยากจะคิดว่าเขาคือรักแท้ของเราถ้าเราคิดว่าเขาคือรักแท้ของเราแล้วในอนาคตมันมันไม่ใช่ขึ้นมาเราก็จะรู้สึกผิดหวังไง
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ๆแสดงว่ามึงก็เป็นคนเผื่อใจในทุกๆความ
ก็ feel
ทุกความ
สัมพันธ์
นั้นเ
สัมพันธ์
อืม
ป็นคนไม่ค่อยนึกถึงอนาคตอย่างที่คนบอกว่าคบกันเดี๋ยวก็เลิกกันเอ้ามึงจะนึกถึงอนาคตทำไมล่ะมึงเอาปัจจุบันไปสิ
เออใช่ปื้มก็ไม่คิดถึงตอนเลิกกันนะ
เออ
แต่ว่าแสดงว่าถ้าทีมมันคิดแบบนี้แสดงว่ามันอะมีความรู้สึกรักตัวเองเป็นนะเพราะ
เออ
ใช่
ว่ามันค่อนข้างมีเกราะ
อ๋อเหรอ
ใช
ป้องกัน่เพื่อแบบรอรับผลกระทบ
กระทบที่กำลังจะตามมาเออ
ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยที่จะเกิดขึ้น
เออ
ฉันว่ามันก็ดีนะความรักในอุดมคติคุณเป็นแบบไหนความรักในอุดมคติของฉันคือการที่สองคนสองคนมีความสุขมีความคิดเห็นที่ตรงกัน
โอ้
เออ
อืม
ก็จริง
ก็จริง
คือคือบางทีเราอาจจะมีสิ่งที่ไม่ชอบกันอยู่แล้วคือมันมีอยู่แล้วแหละในความสัมพันธ์อะแต่แบบถ้าเราเข้าใจกันเนี้ยมัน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 สามารถคุยกันได้อะถ้าสมมุติว่าเราไม่คุยกันหรือว่าเราไม่เข้าใจกันมันก็ไม่ใช่ความรักที่ดีอะ
อืม
อืม
อืมระหว่างการเป็นตัวของตัวเองกับการปรับเปลี่ยนเพื่อความสัมพันธ์คุณจะเลือกแบบไหน จินเลือกปรับนะ
โอ้
ฉันก็เลือกปรับเออ
เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีใครสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะวะถ้า
เออก็จริงอ่ะ
คือถ้ามันจะมาอยู่ด้วยกันอะ
จริง
คือไม่ใช่ว่าเราแบบลดการเป็นตัวของตัวเองไปเลยศูนย์อะไรเงี้ยไม่ใช่แต่มันคือการแบบอาจจะลดแค่สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรายี่สิบเปอร์เซ็นต์เขายี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเบนเข้าหากันเงี้ย
มันคือการจูนเข้าหากันเลย
ใช
เออใช่
แบบคนละ
่
คนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแบบให้มัน
เออ
ใช่
มีตรงกลางที่มันมันจะ
ใช่
เออ
ใช
สบายใจทั้งคู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
่
รู้สึกว่าถ้านิสัยส่วนตัวก็เก็บไว้ใช้ที่บ้านสิครับ
อุ๊ย
เอ้ย
มึงด่าใครหรือเปล่าคะ
แค้นอะไรบ้างอะ
แรงอ่ะอันเนี้ย คิดว่ารักตัวเองเป็นหรือยัง รู้สึกว่าเป็นแบบห้าสิบห้าสิบ
อุ้ย
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
อ่ะ
น่ายังไม่เป็นอ่ะดูทรง
เจ็ดสิบคือรักเขานะสามสิบคือรักตัวเอง
เออ เออ
หกสิบสี่สิบอะ
อ๋ออืม
อ่
รักตัว
อืม
า
เองรักตัวเองเป็นหกสิบ
อ๋อ
มันก็มีแบบบางสถานการณ์ที่
อืม
แบบอะไรเราก็แบบให้เขาได้นึกออกไหม
อืม
อืม
แบบต่อให้มันจะ กระทบกับเรานิดนึงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เรารักเขานี่
อืม อืม
เออก็รักเขานี่แล้วเรารักตัวเองเป็นยัง
จริง เออมันแล้วตัวเองเป็นอย่างไม่คนเรามันก็ต้องผ่านจุดที่อยากลองอยากรู้ว่า
อ่
เออ
มันเป็นยังไง
าแล้วเป็นไงตอนเนี้ย
เออ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นแล้วรักตัวเองเป็นแล้ว
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไง แพลนอนาคตอยากมีลูกไหม ก็อยากมีครับแต่ว่ามันจะมีสองความรู้สึกก็คืออยากมีให้เร็วเพื่อที่จะได้ทันเป็นเพื่อนลูกหรืออยากมีตอนที่เราพร้อมแต่ในอายุที่เรามากแล้วเช่นสมมุติเรามีสักสามสิบห้าบวกกว่าลูกจะโตเราก็สี่สิบห้าสิบแล้วอะแต่ถ้าเรามีสักสามสิบเก้าลูกโตแล้วก็ยังแบบสี่สิบ
อืม
อืม
ต้นๆอย่างเงี้ยก็ยังมีความเป็นแบบพ่อสมัยใหม่
พร้อมของมึงคืออะไรอ่ะ
อืม
ก็พร้อมของกูคือการที่เราสามารถดูแลทั้งภรรยาและลูกได้
อืม
อืม
เป็นผู้ชายโรแมนติก
เออ่
ใช
อันนี้คืออยากรู้ว่า
อ่าตามต่อ
พี่นัทอยากมีลูกปะ
ฉันก็อยากมีลูก
ที่อยากมีลูกอ่ะจะเป็นลูกบุญธรรมหรือว่าเป็นลูกที่เรา
เออ
อืมเออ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 
อุ้มบุญแบบฝากอุ้ม
ฉันไม่อยากอุ้มว่ะฉันกลัวลูกออกมาหน้าตาตลกฉันหน้าตาตลกตอนเด็กอ่ะ
อุ้ย
บูลลี่ตัวเอง
เป็นบูลลี่ลูกตัวเอง
เอาจริงๆมันมีความสองความคิดจริงๆแบบสองช้อยแบบที่จีนพูดเลยคือถ้าสมมติก็อยากรู้จริงๆว่าแบบหน้าตาแบบเราถ้ามีลูกอะลูกจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอยากมีแบบเอออยากมีไอ้ไอ้นัดสองอะไรเงี้ยเออเข้าใจคำนี้ป่ะแต่อีก
อืม เขาอาจจะ
moment หนึ่งอะเรียกว่าอะถ้าพูดตรงๆกฎหมายในไทยอะการแบบอุ้มบุญอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบ welcome ขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นญาติกันทำได้ใช่ปะ
ใช่เออญาติญาติกันก็ต้องทำได้เลยแต่แบบว่าสุดท้ายอะมันก็คือแบบนั่นแหละมัน
อืม
ก็อาจจะคิดเป็นเรื่องนั้นมันก็ต้องมาเรื่องที่แบบอาชีพการงานพร้อมไม่พร้อมอะไรเงี้ยหลายอย่างแต่ถ้าอยากมีก็คืออยากมี
อื ม
อุ้มบุญคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็คือ
อุ้มบุญคือ
เอา
เข้าใจยังว่าอุ้มบุญคือ
เออ
เออเข้าใจยัง
อะไร
เก็ตเลยทุกคน
เออ <laughs> ชอบคนแก่กว่าหรือเด็กกว่าเพราะอะไร ฉันน่ะได้หมดจริงๆได้หมด
อ่า
อ่าตอนจังหวะนี้คือเอาหมดแล้วดิ
แบบเด็กกว่าเออ
มีบวกลบปะแก่กว่าไม่เกินเด็กกว่าไม่เกิน
รอรับมรดก
แป๊บหนึ่งตอนนี้เรายี่สิบห้าใช่ไหมบวกลบไม่เกินสิบห้าได้ป่าวะสิบห้า
อ่า
โอ้โห
บวกลบไม่เกินสิบ
เยอะนะ
เยอะนะ
ไม่เกินสิบก็ได้
ก็สามห้ากับสิบห้าเหรอ
ขนลุกเลย
เออสามห้ากับสิบห้า
โอ้โห
เยอะนะนะ
สิบห้ายังไม่พ้นเขตอันตรายเลย
เด็กอะนะ
เอ้ยก็บวกลบไงนะอนาคตก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ไง
อ๋อเผื่อเราสักสามสิบห้าอย่างเงี้ยเด็กก็ยี่สิบห้า
เออ บวกลบไม่เกินห้าก็ได้อีจัดเดี๋ยวโดน
<laughs> ลดลงเรื่อยๆวะ
เออ บวกลบจริงๆไม่ติดเลยเว้ยว่าเด็กกว่าหรือแก่กว่าฉันรู้สึกว่าก็สุดท้ายแม่งมันก็คือต้องเคมีเอยอะไรเอยอะคือคือตัวแปรมันมันไม่ได้มีแค่อายุว่ามันมีตัวแปรหลายๆอื่นสุดท้ายแม่งถ้าสมมติอายุมันก็เป็นแค่ตัวเลขปะ
อืม ก็จริง
เออ
ตากล้องเหรอตากล้องเด็กกว่าหรือแก่กว่า
เออ
มันก็อยู่ที่ความรู้สึกเรา
เอ
เอ้ย
เออ
เออ
แล้วตอน
อ
นี่ละนี่
นี้ชอบ เด็กหรือชอบแก่
ไม่ถ้าถ้าถ้าตอนนั้นมันชอบเด็กก็ชอบเด็กไง
ติดอ่าง
อ่า
แล้วตอนนี้ชอบเด็กหรือชอบแก่
เออ
อีนั้นเป็นที่อะไรอ่ะ
<laughs>
ใช้เวลา move on จากรักเก่ากี่วันถึงจะมีรักครั้งใหม่
อุ้ย
คือถ้าพูดไปคือกลายเป็นคนดูไม่ดีเลยอะ
ไม่มันอยู่ที่ความรู้สึก
ไม่มันแล้วเออ
เออความรู้สึกเราไง
จบดีจบไม่ดีแบบใด
ไม่เกี่ยวเออใช่ไม่เกี่ยว
หนึ่งวัน
ก็โอเค
โอเค
เออก็โอเค
เออขอช็อกแป๊บนึงนะทุกคนรู้ว่าไม่เกี่ยวแต่ว่าขอช็อกแป๊บนึงหนึ่งวันก็ค่อนข้างเร็วอยู่
ไม่เกี่ยวเออแต่ก็
ไม่ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง
เออ
คือมันเป็นช่วงที่แบบช่วงช่วงหลังแบบที่คบกับแฟนคนเก่าอ่ะคือจีนอะเที่ยวเพราะว่าจีนเริ่มรู้สึกแบบ
รู้สึกกับเขาน้อยลง
เออเริ่มรู้สึกแบบไม่ไม่โอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยตอนช่วงหลังๆของรักครั้งเก่าจีนใช่ปะเขาอะมี Tinder
มีคนอื่นเออ Tinder
คือเขาอะเล่น Tinder ใช่ปะ
อืม
แล้วจินก็แบบไปถามหาเอาคำตอบจากเขาแต่เขาไม่มีคำตอบให้จีนแล้วมันเป็นช่วงระหว่างที่จีนแบบกำลังตัดสินใจว่าจีนอะจะไปต่อหรือจีนอะจะพอแค่นี้เออมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบจีนอะขอลดสถานะกับเขาแล้ว
อืม
อืม
แต่มันมันก็ยังคุยกันอยู่ใช่ปะแล้วก็แบบมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบอีกคนนึงอะเขาเข้ามาพอดีแต่ต้องบอกว่าคนที่เข้ามาตอนนั้นอะเข้ามาในฐานะเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆเหมือนแบบแค่อยากมาแบบคุยปรับทัศนคติหรือว่าแบบคือเหมือนเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาก็เจอเรื่องแย่ๆมาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบคุยกับคนนี้ใช่ปะแล้วเหมือนพอจังหวะหนึ่งอะจีนรู้สึกว่าตัวเองอะเลิกตั้งคำถามกับคนเก่าไม่ได้ว่าแบบทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเราวะอะไรแบบแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าจบไปเลยดีกว่าให้มันชัดเจนแล้วก็ให้มันเคลียร์อะไรเงี้ยจีนก็จบและแล้วจีนก็เหมือนแบบมาคุยกับคนใหม่อะลึกขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนแบบก็เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่เอาจริงๆถ้าเริ่มจริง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 จังๆเลยนะ
อืม อืม อืม
อืม
น่าจะประมาณเดือนหนึ่งที่แบบความรู้สึกมากับคนใหม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เคยมีรักสามเศร้าไหม
อืม
คือ
อืม
อุ้ยทีมอะไร
คิดว่าปื้มไม่ปื้มไม่น่ามีแต่
เออ
เออไม่มี
ฝั่งนี้หนัก
เอ้ย
เออ
โยนคำถาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาคืน <laughs> ว่าไม่เคยอ่ะสั้นๆต่อสั้นเลยดิพี่ทีม
เพิ่มมีไหม อ่างั้นมาถามคนเคยดีกว่า
<laughs>
ไม่เคยเคยรักสามเศร้าไม่เคยแต่เคยแค่เราตกอยู่ใน สถานะที่เป็นคนคุยเราคุยสามคนใช่ไหมแต่ว่าเราเราเรามีคนที่เลือกไว้แล้วหนึ่งคนในนั้น
เพราะว่ามึงชอบเอาควายเป็นตัวเลือกเหรอ
อันนี้อันอันอันนี้คือเรื่องที่ตอนมัธยมเลยมห้ามหก
อ๋อ ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
เชี่ยเราหลอกเขาอ่ะสามคนเราคุยสามคนอ่ะ
อืม
แล้วเราหลอกเขาอ่ะเราเลือกคนหนึ่งไว้ละเราตัดคนที่สามออกไปเลยหมายถึงว่าเราตัดคนที่เราคิดว่าไม่ชอบอ่ะออกไปเลยคนที่เราเลือกคนที่หนึ่งอ่ะดันกลายเป็นว่าเขาอ่ะมีแฟนแล้วเราก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบนี่เราหลอกเขาแต่ว่าเขาก็หลอกเราเนาะ
เออ
เออ
เป็นกรรมตามทัน
ไม่อันเนี้ยคือรักสามเศร้านะแต่ทีมอะไม่รู้ตัวว่าอยู่ในความสัมพันธ์ของรักสามเศร้า
เออ ใช่
หรอเศร้าแหละแล้วก็มูฟของเขามายังเหลืออีกคนที่สอง ล็อกเลยแล้วคนที่สองนั้นเป็นสาวมหาลัยเรียนอยู่มอยู่ในกรุงเทพแล้วเราก็แบบชอบไงแต่ไม่เคยเจอกันเลยนะแม้กระทั่งโทรคุยยังแทบไม่ไม่เคยโทรเลยแต่เติมเงินให้เขาทุกวันเลยอะทุกเย็นอะพอเราเลือกเขาแล้วความสัมพันธ์นี่แย่มาก เขาหายไปทั้งวันในแบบนี้ทุกวันเลยนะแต่คุยด้วยกันมาประมาณแบบห้าหกเดือนอะแต่ว่าเป็นแบบนี้ทุกวันคือเช้ามาหายเย็นเย็นเลิกเรียนมาจะมาเวลาเดิมเลยคือห้าโมงเย็นเติมเงินให้หน่อย
เออ
ก็รออะไรล่ะก็กดเติมกดเติมให้เขาแล้วก็ได้คุยสองประโยคหายไปเช่นเดิม
แล้วมึงก็เติมอ่ะนะ
ตั้งใจจะมากรุงเทพเรียนกรุงเทพเพื่อมาหาเขาเราก็สอบเพื่อจะมาเรียนมอเดียวเขาเราไม่ชอบด้วยนะมอเนี้ยแต่ว่าเราเลือกอันดับหนึ่งไว้เลยปั๊บปั๊บปั๊บ กูโง่แค่ไหนยังไม่ติดเลยอะ คะแนนมันเอาน้อยมากแต่กูไม่ติดเสียใจมากดันไปติดมอเอกชนเพราะมอเอกชนมันเอาน้อยกว่าพอเข้ามากรุงเทพครั้งแรกเลยเข้ามาปุ๊บบอกเขาแล้วนะเผื่อพรุ่งนี้มากรุงเทพแล้วนะย้ายมาแล้วนะบอกปุ๊บหายไปเลยเจ็ดวันกลับมาวันที่เจ็ดไปงานแต่งเพื่อนมาเพื่อนมึงแต่งเจ็ดวันเลยเหรอ
Yes.
หายไปเจ็ดวันใช่ไหมหลังจากนั้นอ่ะกูไม่ตอบเลยเว้ยเพราะกูรู้สึกว่าเฮ้ยมึงบอกแม่แล้วอ่ะเออคือ
ได้สติแล้วใช่ปะ
ไม่มึงควรไม่ตอบตั้งนานแล้ว
เออ ไม่ตอบตั้งนานแล้วอ่ะ
แล้วความพีคคือวนมาหนึ่งปีผ่านไปอะมึงหนึ่งปีผ่านไปกูชอบดูความทรงจำในอดีตของ Facebook มากแล้วมันมีอยู่โพสต์หนึ่งที่กูแชร์แล้วกูเข้าไปอ่านคอมเมนต์กูเห็นเฟซหนึ่งเอ๊ะ
เออ
ใครวะมาเม้นเหมือนรู้จักกูเลยอะแล้วกูก็ตอบเขาเหมือนกูรู้จักเขาด้วยแต่ว่ากดเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่ามันถูกบล็อกแล้วรูปกับชื่อเฟซอะไม่คุ้นเลย
อ่า เออ เออ
เออ
แต่ว่ากูสามารถกดเข้าไปดูในข้อความได้กูเลยกดเข้าไปดูข้อความเฮ้ยนี่มันแชทที่กูคุยกับอีคนนั้นนี่หว่าแล้วเป็นรูปเฟซใหม่อ่ะชื่อก็ชื่อใหม่ในใจกูคิดละอ๋อนี่กูโดนหลอกเหรอ
ใช่
มึงเพิ่งรู้เหรอเล่ามาตั้งนานอ่ะ
ใช่ไง
คือเขาคือเขาไม่มีตัวตนเหรอ
โดนหลอกคือขึ้นหกเดือนแล้วเนี่ยจะขึ้นมากรุงเทพเพราะเขาอีกนะ
ใช่
โดนหลอกซ้ำสองอ่ะ
คือแบบเชื่อไหมบทสรุปคือคนที่สามดีสุดที่กูทิ้งคนแรกอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
คนที่สามคือเขาจริงจังกับกูสุดเว้ยกูหายไปแล้วเขาทักมาแบบเอ้ยไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเป็นไงวันนี้
สนุก
สนุกอ่ะใจจอย feel feel
เออ
เออ
อ่ะ
จริงๆมันก็ไม่มันก็ไม่ได้แบบดีฟหนักขนาดนั้นนะ
เออ
ใช่มันไม่ได้ลึกซึ้ง
แต่
แล้วกลัวความรักกันยัง
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะคะเข้ามาเหอะ
มีมึงคนเดียวหรือเปล่า
เออ
เออ
เข้ามาเหอะ
ถ้าใครอ่ะอยากเอาคำถามอะไรแบบเนี้ยไปคุยกับแฟนอ่ะเอาไปถามเอาไปคุยก็ได้นะจีรู้สึกว่ามันสามารถทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะดีขึ้นได้เว้ยมันจะทำให้เราแบบรู้จักกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เออใช่ หรือใครแบบมีคำถามที่นอกเหนือจากเราอะก็ลองคอมเมนต์กันมาก็ได้นะเออเผื่อว่าคนจะได้ไปดูกัน
ใช่ หรือว่าใครที่เห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย
ใช่
ขอให้มีความรักที่ดีกันนะคะทุกคน
เย่